สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน อังคารที่ 22 สิงหาคม 2023 นะครับ Fear and Greed Index 37 จากเมื่อวานนี้ 38 คลิปนี้มาสั้นๆนะครับ จะมาเตือนเพื่อนสมาชิกหลายคนน่าตามข่าวการเมืองนะครับ ถ้าไม่ตามข่าว Crypto เลยในสัปดาห์นี้เนี่ย จับตาวันศุกร์นี้ให้ดีนะครับ ศุกร์นี้จะเป็นการกล่าวคำปราศรัยของลุงเจริญคำปราศรัยสำคัญจะเป็น keynote speech ซึ่ง keynote speech เนี่ยจะเกิดขึ้นใน Jackson Hole Meeting นะครับ 24 25 26 สิงหาคมที่จะถึงนี้ แต่ไฮไลท์จะเป็นคืนวันศุกร์เวลาไทยนะครับ 21 นาฬิกาโดยประมาณ 10 นาฬิกา Eastern Time เวลาสหรัฐอเมริกานะครับ แต่ของไทยเนี่ยประมาณ 3 ทุ่ม ตรงนี้ไม่ใช่ FOMC ตรงนี้ไม่ใช่ว่าลุงเจริญจะออกมา ตัดสินใจอะไรนะครับ แต่แน่นอนหลายคนมองว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่สำคัญมาก อาจจะสำคัญกว่า FOMC ในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ก็ได้นะครับ เพราะทุกปีเนี่ยหัวข้อของการประชุมไม่เหมือนกัน ของปีที่แล้วเป็นในเรื่องของการประเมินด้านเศรษฐกิจและนโยบายนะครับ แต่ปีนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงระบบโครงสร้างของเศรษฐกิจโลก ซึ่งแน่นอนนะครับ วันศุกร์รู้เขียวรู้แดงนะครับ ลุงเจริญ รอบนี้น่าจะออกมาพูดไม่เกิน 15 นาทีนะครับ ปีที่แล้วรู้สึกประมาณ 10 นาทีนะครับ ก็อย่างที่เรียนอาจจะไม่ใช่ วันสำคัญอย่าง FOMC แต่ปีนี้เป็นปีที่แน่นอนวิกฤตทางการเงินสหรัฐอเมริกา ก็ยังไม่จบไม่สิ้นนะครับ ในเรื่องของ soft landing ที่ลุงต้องการนะครับ inflation ที่ 2% ส่วนบรรยากาศการประชุมนะครับ จะไม่เหมือนที่วอชิงตันดีซีแบบมีแสงสีเสียง มีนักข่าว มีคนกระซิบคุยกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นลักษณะการปิดประตูคุยกันมากกว่านะครับ แจ็คสันโฮรัฐไวโอมิง เป็นที่ที่ ประธานธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาคนที่ 12 คุณพอลวอลเกอร์นะเลือกที่จะประชุม เพราะแกชอบตกปลานะครับ และแจ็คสันโฮเนี่ยมีลำธารบรรยากาศสวยงามนะแกตกปลาไปทุกปีก็ตกปลานะครับ ก็เลยหลังจากนั้นเป็นเหมือนกับ วัฒนธรรมของธนาคารกลางนะครับ ปีละครั้งประชุมรายปีเรื่องนโยบายเศรษฐกิจของธนาคารกลางก็ประชุมที่แจ็คสันโฮนะครับ ก็จับตาดูให้ดีนะครับ ใกล้ๆถึงวันนั้นมาเตือนกันอีกทีนะครับ วันนี้ประมาณนี้เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม